พิธีจุดประทีปแปรอักษร พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีประกาศรางวัลกินเนสเวิลด์เรคคอร์ด พิธีฉลองชัยชิตังเม สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร วันพฤหัสบดีที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564 เนื่องในวันคุ้มครองโลก วันที่ปรารถนาจะให้มีสันติสุขบังเกิดขึ้นแก่โลก ในวันนี้พุทธบริษัทสี่ทั้งภายในและต่างประเทศ จึงได้พร้อมใจกันมาสร้างสันติภาพโลก ด้วยการรวมใจมาอยู่ยังจุดเดียวกัน ผ่านระบบออนไลน์และโปรแกรมซูม ส่งใจร่วมประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์นำพุทธบริษัทสี่และผู้รักสันติภาพทั่วโลก กล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชาด้วยจิตที่เลื่อมใส ก่อนจะได้เมตตาจุดประทีปโคมเอกณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ เป็นปฐมฤกษ์ของการยังความสว่างไสวจากดวงใจพุทธบริษัทที่ออนไลน์มาสู่ดวงประทีปนับแสนดวง รายล้อมรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งเปลวประทีปนับแสนดวงที่ถูกจุดขึ้นในคราวนี้ เปรียบประดุจแสงแห่งพุทธธรรมที่จะยังความสว่างไสวไปสู่ดวงตาและทุกดวงใจ เป็นการจุดประทีปเพื่อแปรอักษรที่ใหญ่ที่สุดในโลกผ่านออนไลน์ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อรวมพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ที่เกิดจากดวงใจอันบริสุทธิ์ แผ่คุ้มครองให้ทุกทวีปทั่วโลก สงบสุขร่มเย็น พ้นภัยโควิด -19 ในวันนี้พุทธบริษัทสี่และผู้รักสันติภาพจากทั่วโลก ได้ส่งใจออนไลน์พร้อมใจกันมาสร้างสันติภาพให้บังเกิดขึ้น ด้วยการสร้างสันติสุขภายใน จากการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส รวมใจมาหยุดไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ขยายความบริสุทธิ์ภายในอันเกิดจากการทำภาวนาไปสู่นานาประเทศ กลั่นโลกนี้ให้เป็นโลกแก้ว เป็นโลกที่เปี่ยมไปด้วยสันติสุข คือสุขที่เกิดจากสันติภาพภายใน ในท่ามกลางความเรืองรองจากแสงแห่งเปลวประทีป คณะสงฆ์ไทยพร้อมด้วยคณะสงฆ์นานาชาติและพุทธศาสนิกชนที่ออนไลน์จากทุกทวีปทั่วโลก ได้รวมใจร่วมรำลึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านพระสัทธรรมคำสอนด้วยการเจริญพระพุทธมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อน้อมนำบุญกุศลทั้งปวง ก่อเกิดเป็นกระแสแห่งความสะอาดบริสุทธิ์ไปถึงแก่ชาวโลก แผ่ขยายความรักความปรารถนาดี ปัดเป่าทุกโศกโรคภัย ให้ทุกชีวิตรอดพ้นและปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อรวมใจพุทธบริษัทมาหยุดยังจุดแห่งความบริสุทธิ์อันสว่างไสว พิธีกรรมครั้งนี้ยังปรากฏภาพมหัศจรรย์ด้วยการจุดประทีปแปรภาพเป็นรูปโลกและคนนั่งสมาธิ ด้วยดวงประทีป 256,477 ดวง ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดเป็นการสร้างสถิติใหม่ของโลก ในโอกาสนี้ คุณเซดา ซูบาซีผู้ตัดสินอย่างเป็นทางการของ Guinness World Record ได้อ่านคำประกาศเกียรติคุณ รับรองว่า มูลนิธิธรรมกายได้สร้างสถิติการแปรภาพด้วยการจุดประทีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยกัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิต ได้อ่านคำประกาศเกียรติคุณจาก Guinness World Record เป็นภาษาไทย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวอนุโมทนาและขอบคุณคณะทำงาน Guinness World Record โดยมีกัลยาณมิตรวรรณภาลักษณ์บุญสกุลเจริญ อ่านคำอนุโมทนาและคำขอบคุณจากท่านประธานสงฆ์เป็นภาษาอังกฤษ แสงจากเปลวประทีปที่สว่างไสว คือสัญลักษณ์ที่จะทำให้ชาวโลกได้รู้ว่า พลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการทำสมาธิ จะเป็นประดุจดังแสงสว่างที่จะทำให้โลกผ่านพ้นความมืดมิดและวิกฤตต่างๆได้ ในวันสำคัญของชาวโลกและเป็นวันสำคัญยิ่งของคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่านยังคงส่งใจผ่านระบบออนไลน์และโปรแกรมซูม พร้อมใจสร้างสิ่งดีงามให้บังเกิดขึ้นแก่โลก ด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจนครบ 3,327,777,777 จบ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น 77 ครั้ง น้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 77 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ผู้เป็นประดุจตะวันธรรมนำความสว่างไสวมาสู่ชีวิตและดวงใจของศิษยานุศิษย์ ที่พร้อมเดินหน้าสร้างบารมี สร้างสันติสุขและสันติภาพโลกด้วยพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า